ไอ้ดูท่าเขาดิ
เขาจะเล่นแมนเอ้ยอาไปยืนหน้าประตูอย่าโกงพร้อมนะ
ไอ้ฮอกกี้
ดูท่าเขาดิ
3 2 3 2 1เริ่ม
ไป first person ไป มีใครอยากเล่น first person เหมือนเขาบ้าง มุมมองบุคคลที่หนึ่ง
โอ้ย
ในคอมมันเล่นยาก
เอาเลยกันก่อน
มุมมองบุคคลที่จะตกตาย เอ้ยติดติดติดตะวันติด
อยากให้มันแก้ไขมากเลยกับไอ้บันไดเนี่ย
โอ้ย
เออ
หัวโขก
หน้าต่างโคตรเยอะ
หัวโขกหัวโขกเพดาน
เออตะวันติด ไหนอะตะวัน
เออเกือบหล่นเกือบหล่น
นางโอ้ยเขาอยากให้แก้ไขบันไดเหมือนกันนะเนี่ย เขารออยู่ ตะวันเขารออยู่
โอ้ยโอ้ยเกือบตกเกือบตก
ดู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 
พูดน้อยพูดน้อยพูดน้อยเกมวิ่ง ยังไม่
ประสบการณ์
ได้บอกต้นยังไม่ได้บอกต้นคลิปเลยว่านี่คือคลิปอะไรแต่ขี้เกียจแต่ไม่เป็นไรพูดวิ่งไปก่อนเถอะ
เดี๋ยวเขานำเสนอ
วิ่งวิ่ง
ว้า
เอง
ตรง
เขานำเสนอ
ตรง
เฮ้ยหัวโขกเกือบตาย
เดี๋ยวเขานำเสนอเอง
เอา
map นี้เป็น map บัตรอะไรสักอย่าง
แหลกดอ
แหลกดอแหลกดอแบบ
แหลกดอไหม
รู้ไหมเขาอยู่ตรงไหนเว้ย
เขาอยู่เกือบบนเลยสุดแล้วเนี่ย
ตกลงไปแล้ว เฮ้ยจริงเหรอ โอ้
เขานำหน้าฮอกกี้เว้ยไอ้พวกจริงเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
คิดว่าจริงเปล่า
อยู่สูงสุดแล้วเหรอ
ยัง
มั้งยังเขายังไม่ถึงจุดเดี๋ยวเขาน่าจะนำหน้าฮอกกี้ละ
ถ้าเขา ถึงจุดสูงถ้าเขาถึงจุดสูงสุดอ่ะเอ็งต้องยอมกระโดดออกไป
จริงเหรอ
ใช่เขาใกล้ถึงแล้วเขาใกล้ถึงแล้วเด้อ
อย่านะ เออเดี๋ยวเขากระโดดรอเลยนะกระโดดรอเลย
อย่า
ไหนไม่เห็นเองใกล้จะถึงเลย
ก็เอ็งยังวิ่งอยู่ไง
เออ
งั้นพวกเองหยุดก่อนงั้นพวกเองหยุดก่อนหยุดเดินก่อน
เออแล้วก็ หยุดละ ไปแชร์หน้าจอ
พยายาม
เห็นยังนู่นอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแหละไอ้
ฮอกกี้อยู่ตรงไหนออกมายืนหน้าต่างดิ
ดูกล้องดิฮอกกี้
ยืนหน้าต่างดิ มายืนหน้าต่างหน่อย
ดูกล้องดิ
โคตรสูงเลย
ดูกล้องดิฮอกกี้
เขาอันนี้คือเขาซูมสุดแล้วนะ ซูมสุดจริง
ไอ้อยู่ไหน ไอ้อยู่ไหนเขาไม่รู้
โอ้ยไม่
เอ๊ะใครตก
เอา
ไม่เขาไม่ตก
โอ้โห คนแรงอ่ะ
เขาไม่ตก เขายัง speedrun อยู่
เขาก็โอ้ยไปแล้ว
หนึ่ง
โอ้โอ้
โอเค
ล้อเล่นล้อเล่นเขาไม่ได้ตกเว้ย
เกือบตกเกือบตก
เกือบตกเกือบตก
ไอ้ไม่แค่ภาพจ ลองเว้ย
เฮ้ยเองเขามีวิธี slow falling นะก็คือให้เองอะวิ่งเข้าใส่กำแพงเว้ยแล้วนั้นอะเองจะแบบ ก็ลงช้ามากเลยเว้ย เขาบอกตอนนี้เขาไม่ค่อยกล้า
ฮอกกี้ถึงชั้นไหนแล้ว
ชั้นที่เท่าไหร่ไม่รู้
ชั้นที่999.9 ล้าน
ชั้นที่1 ล้าน
823,559
แต่ถ้าอาร์มอะสามารถจับเขาได้หรือตะวันจับเขาได้ใช่ไหมเขาอะจะต้องกระโดดลงไป
เอาปะตะวันสนใจปะ
ใจ
สนใจเหมือนกัน
จะเข้าเนี่ย
ฮอกกี้
โอ้ติด ติดอู้ สลัดพวงกุญแจไว้ได้ละ
แป๊บนึงขอดูชั้นก่อน วู้ เฮ้ยใกล้ถึงละใกล้ถึงละ
ไม่
ใกล้ถึงละ
ถึงแล้ว
ถึงตรงไหนวะ
ไอ้ดิถึงแล้วไอ้เขารู้ไหมตะวันมัน
ไหนอะ
warp ไอ้ตะวันมัน warp เขาถึงแล้ว
จริงเหรอ
เขาถึงแล้ว
ถึงแล้วจำไม่ได้ Sing with me, sing for
เอ อ
the sing for that sing for the sing.
ใช้เวลา4 นาทีในการขึ้น โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
เขาใช้เวลา
วู้อย่าง
คลิป
1
นอง
นี้โคตรสั้นเลย
วินาทีในการขึ้นด้วย
คลิปนี้โคตรสั้นเลย
เขาใช้1 วิในการขึ้น
จริงดิ ก็
เออ
เลย
ใช้เวลาแค่4 นาทีกับคลิปเนี่ย
ไอ้รู้ว่าเขาใช้1 วิในการขึ้นเลย
ฮอกกี้มา ฮอกกี้มาอัดตอนท้ายอ่ะตอนแบบ ใกล้ประมาณใกล้ถึงอ่ะ เอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อาไม่ต้องกระโดดอาเพราะว่าเขาถึงแล้ว
ใกล้ถึง
เฮ้ยอามก็ถึงแล้วจริงๆด้วย
อาเขาถึงแล้วนะอาเองต้องอาไม่ต้องกระโดดนะอาไม่ต้องกระโดดนะ
นั่นแหละนั่นแหละ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นะ ถึง ใกล้ถึงแล้ว
ผมดันพระผมดันแล้วผมดันแล้วอุ้ย
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้แล้วเจออาว่ะเองต้องกระโดดเองต้องกระโดดเองต้องกระโดดกระโดดลงไปเดี๋ยวนี้
เขาเหรอ
เออ
แล้วมีการผลักไหม
แล้วก็ตะวัน ไป
ไม่มี
ไป ไปเดี๋ยวนี้
ไม่มี
ไป ไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ยไอ้อะ
ลงไปดิ
ไอ้
ไปอะไป
อย่า
ไป
เออเอ้ยบัตรจริงบัตรจริงฮะ
เฮ้ยเสียงผสมจริงเว้ยเสียงผสมจริงเว้ย
เอ้ยตอนตกลงมาเซ็นเซอร์ให้ด้วยฮอกกี้ตกลงมาเซ็นเซอร์ให้ด้วย
คลิปนี้ไม่ถึง 8
คุณ
เฮ้ยตกก็ตรงบันไดนะเปล่าตกบันไดตึงๆอ่ะเองเห็นเปล่าใกล้ๆอ่ะข้างๆอ่ะเองเห็นข้างๆไหมฮอกกี้
นะ คลิปนี้ไม่ถึง8 นาที พร้อมนะ พร้อมนะชาร์จตัวแป๊บเขาขอชาร์จแป๊บ ตกแล้วหนึ่งลาย ว้า ถึงเฮ้ยถึงเฮ้ยถึงเฮ้ยถึง
ถึงอยู่เหรอ
ถึงด้วย เออใช่เขาถึง
เดี๋ยวเขากระโดดลงมาอ้ามาแล้วอ้า เละ ตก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 จริงตกจริง
วะ
ไอ้ดูขาวดิ
ว้ามาเว้ย เองต้องเป็นเอา prop camera เว้ย
ไป
มันจะดูสมจริงเว้ย
อามายัง เขาจะลองเขาเนี่ยเขาจะลองใช่ไหมเขาเนี่ย
ยัง
ต้องกด prop camera เว้ย
เขาเนี่ยเองต้องตามเขาเหมือนเดิมเด้อพวกเองต้องตามเขาโอ้ย
เฮ้ยใครตกมาวะ
เบอร์เลยเบอร์เลย
ถ้าเองขี้เกียจขึ้นมาเองก็
ไปลงไป
teleport ก็ได้อาม
ฮอกกี้หยุดไม่ได้แล้ว ตกลงไปหนักเหยียบร้อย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  ใครทีมาดูสภาพเขาข้างล่างหน่อย
ไม่
ได้ยินเสียงคนเดท
ไออะควรขึ้นมา ว้าวเข้าไปเนี่ย
มาดูข้างล่างสิ มีคนนอนจมกองเลือดอยู่
เขาเกลียดได้ฟรีฟอร์มากเลย
เกิดขึ้นไม่รู้อยู่ดีก็เงียบ
อ่ะอยู่ไหน
โอ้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 
เดี๋ยวขึ้นไปอยู่
my god โอ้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 
เดี๋ยวก่อนขอลุก มาแล้ว ฮอกกี้ ดูสภาพเขาดิ อยู่นี่
เขา เขาจะบอก
ดู
<laughs> น่ากลัว
นี่
น่ากลัวไปทำปกคลิป
เขาจะให้ เดี๋ยวเขาจะให้ฮอกกี้ติดเหลืองเลย
อย่าเพิ่งไปเด้อเขาเนี่ย
ติดเหลืองจงติดเหลืองซะ
ไม่ เขานี่ใช่ไหมเขาเนี่ยเขาจะทำนั้นเว้ย
เด็ด
เขาเนี่ยเขาจะทำนั้นเว้ยตอนเนี้ยเขาจะให้พวก
จงติดเหลืองซะ
เขาที่เขาจะให้พวกเองไล่เขาเหมือนเดิมเว้ย อย่าพึ่งเด้อ
ตื้อดื้อตื้อ
สม
เว้ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่เดิม เฮ้ย
เขากำลังตกลงไปเกมมิ่งอยู่
ถ้าคลิปนี้เขายังไม่ถึง9 นาทีเขาจะทำการอัดต่อไปเรื่อยๆ
ตะวันมาดูสภาพดิ
เฮ้ยรีบมาดิรีบมาดิ
ดูสภาพเขาดิ
รีบมาดิ
ยิ่งกว่าอีก
รีบมารีบมา
มาละ
นึงเขากำลัง teleport อยู่
มาแล้วเนี่ย
ไปพร้อมนะ
เอาไปไหนอ๋อ
เขาจะยืนอยู่ตรงนี้นะส่วนตะวันนับหนึ่งถึงโอ๊ยตะวันขึ้นไป
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยหยุดหยุดหยุด
เอาอีกละเอาอีกละไอ้เล่นเล่นดิค่ะเล่นหา
หยุด
พวกไอ้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วส่วนเขาจะยืนอยู่ตรงนี้นะ
หาเรื่องเลยหาเรื่องหาเรื่อง
พร้อมนะ3 2 1แม่ท่านเหมือนเดิม
ไปตะวัน ตื้อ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 
เออ ตื้อดูดูดู
จับได้แล้วจับฮอกกี้ได้แล้ว
ยังไม่ถึงตัวเขายังไม่ถึงตัวเขา ยังไม่ถึงตัวเขา เขาชนะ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  คราวนี้ PVP กัน
มายังช้าเลยตะวัน
คราวนี้ PVP กันคราวนี้ PVP กันไปหยิบอาวุธที่แมงเลือก
แป๊บนึงนะเขาขอเข้ากลุ่มเกมนี้ก่อนนะ
ไม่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 เขาเอาไฟแอคไปแล้วเองห้ามเอาอีก
อะไร
เอาอย่างอื่นก็ได้
เอไปที่ไหนแล้วอ่ะ
รู้ขวานเหรอ เดี๋ยวขอจอยกรุ๊ปก่อน
โอ้
ขอเข้าไปจอยกลุ่มแป๊บ
ชอปเปอร์ทอง โอ้โห เองอะ
ทุกคนต้องมีอาวุธไว้เองรู้ไหมไอ้ฮอกกี้
เขาเลือกเขามีอันนี้กับชอปเปอร์แล้วเว้ยเขาขอเลือกสองอันนี้นะ
เฮ้ยเอาจากนี้เหรอ
ส่วน
แจมไม่ต้องเข้ากลุ่มเว้ยแจมเว้ยไม่ต้องเข้ากลุ่ม
เอง ส่วนเพนกับคีฟอะเองเอาเลยเด้อเพราะว่าเขาเอาไฟ
เขาจะเอาไฟยิงเดอะแพนเอ้าเอาไฟยิงเดอะแพนไม่ได้ออนได้ละ
พร้อมนะ
กลุ่มไหนไม่รู้จอยไปก่อน
เพราะ
อ๋อมันต้องเข้ากลุ่มไอ้ไฟยิงเดอะแพนน่ะ เขาต้องเอากระทะให้ได้เว้ยมาตีหัวเอง
ใช่ไง อย่าเล่น PUBG นะ
PUBG
เฮ้ยเฮ้ย
เกม
เขาจะบอกความลับไอตะวันเกลียด Free Fire เฮ้ยเอ้า เข้าเซิร์ฟ
หรอ
เข้าผิดเซิร์ฟ
ฮอกกี้ก็ยังไม่รู้จักเขาว่า Free Fire เลย
เขารู้จักเขาว่า
มั้ง
Free Fire นะเพราะเขาเคยโหลดมาเล่น
เองชอบไหม เองชอบไหม
ไม่นะ
โอเคดีมาก
เข้าผิดเซิร์ฟเฉย
โอ้ โอ้ไอดูท่าเขาดิไอดูท่าเขาดิเขากำลังกอดเขากำลังกอดเฮ้ยไอดูท่าเขาดิ
เออถึงละ คือบี เฮ้ยตะวันมาละว่ายังไงอ้าย
อัพ อัพเฮ้ยอัพอัพอัพไออยู่นิ่งๆหน่อยเฮ้ยแต่ว่าอยู่นิ่งๆใช่ไหม กอดกันแล้วกอดกันแล้วกอดกัน
อยู่นิ่งๆเหรออยู่นิ่งๆเหรอ
เฮ้ยอย่าพึ่ง
อยู่นิ่งๆเหรอไม่โดนไม่โดน ว่าไงนะ
เออ
เมื่อคุณแค้นเพื่อน
เยอะเศร้าเยอะ
เมื่อคุณแค้น
เศร้าเยอะ
เอาชะแลงดีกว่า
เอาวุ้ เอาวุ้ ตอมตูตู
ฮอกกี้คิดว่าถ้า ไอโอ้ยอย่าพอ พอ อย่าอ้ายอย่า ว้ามหนีก่อนว้ามหนีว้ามหนี ว้ามหนีว้ามหนี ว้ามหนี เอ้ยว้ามหนีไม่ได้ What the fuck ไม่ว้ามหนีไม่ได้ ฮอกกี้ขอถามหน่อยทำไมว้ามหนีไม่ได้
คนนายมันโง่
วะ
You because
ไอ้ดี
you are stupid.
I am back.
ไปทุกคนลุกค่ะ โอ้
ไปดำหนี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 
ฟ้าเลย โอ้ฟ้าเลย
ไปดำหนีไปแล้ว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ไปทุกคนอัพตะวันลุกค่ะอัพไปลุกมัน ไปลุมฆ่ามันลุมฆ่ามัน
เอ้ย เวลาของหนักแล้วได้เวลาของหนักแล้ว ได้เวลาของหนักแล้ว
เขา จะทำให้มัน stun เขาจะทำให้มัน stun
ได้เวลาของหนัก
ไอ้ตีเขา
ได้เวลาของหนัก
ผิดคน
ไปพับจี พับจีพับจีไปไปไปเอ้ย
PUBG อย่า PUBG ตอนนี้ เกมนี้เป็นต้นรับ PUBG กับ Free Fire ทุกคน
ตายแล้วอย่ามายุ่งแถวนี้ ท่านผู้ชมครับอย่ามายุ่งแถวนี้ครับแถวนี้มีคนป่าเถื่อนครับ
ไม่
แถวนี้มีคนป่าเถื่อนนะครับกำลังดี
เอา
ลุก ไอตะวันไอตะวันได้ ตะวันตะเวน
โอ้ไม่อ่ะมูชิเลยอ่ะ
พูดอะไรนะ
โอ้ว่า
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
ว่า
โอ้ยว้าวโอ้ยทำอะไรลงไปเมื่อกี้
ทำอะไรลงไป